ร้านนี้ชื่อครัวสาละนะครับ มาดูเมนูกันเลยที่นี่ก็จะเป็นอาหารไทย นี่คือลาบหมูทอด ราคา 185 บาทครับ รสชาติแซ่บเบาๆ อร่อยดีครับ ต่อมาเป็นยำวุ้นเส้นสูตรจากสุโขทัยบ้านเกิดพี่เจ้าของร้านนะครับ จานนี้ 185 บาท มาดูเมนูส้มตำกันบ้างนะครับ จานนี้เป็นตำหลวงพระบาง เอกลักษณ์ก็คือเส้นแบนยาวกรอบ มีแคบหมูแก้เผ็ด จานนี้ 95 บาท ต่อมาเป็นตำสาละหมูยออุบลครับ เป็นตำปลาร้าผสมตำไทยนะครับ เพราะว่าใส่ถั่วลิสง ถั่วตัด ใส่กุ้งแห้งด้วยครับ จานนี้ราคา 110 บาทไทยครับ แล้วก็ต่อมาเป็นตำปลาร้าแซลมอน 160 บาทครับ คือได้แซลมอนอย่างเดียวก็คุ้มแล้วนะ เพราะว่าแซลมอนสดเนี่ยเกรดซาซิมิเลยนะครับ แล้วก็นี่คือปีกไก่ทอดน้ำปลาครับ กินกับน้ำจิ้มก็ได้ หรือว่ากินกับส้มตำนี่ก็สุดยอดเลยครับ จานนี้ 165 บาทนะ และอันนี้อยากแนะนำเลยครับ แกงเขียวหวานเนื้อขนมจีน 195 บาทครับ รสชาติเข้มข้นถึงเครื่องแกงเขียวหวาน เมนูอาหารจานเดียวก็มีนะครับ เป็นน้ำพริกปลาแซลมอนกรอบผัดมากับข้าว ราคา 190 บาท แล้วก็ปิดท้ายด้วยข้าวกระเพราเนื้อไทยวากิว จานนี้ 175 บาทครับ มากันได้ที่ร้านครัวสาละนะครับ สวัสดีครับ